มาครับคลิปนี้นะครับขอรีวิวกล่องพัสดุกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือ เนื่องจากแถวบ้านนะครับ โอเดนย่านะครับขนมโอเดนย่าที่มีลุ้นการ์ดเนี่ยนะครับ หายากมากนะครับผมก็เลย นี่เลยครับให้หลานนะครับอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับช่วย หาให้หน่อยนะครับแล้วก็ลุ้นให้หน่อยนะครับแล้วสิ่งที่ได้ ก็คือมาแบบนี้เลยครับ โอ้โหมาแบบนี้เลย อ่ะมา อันนี้ส่วนใหญ่เป็นการ์ด N นะครับ เป็นใบ N นะครับ อ่ะดูใบ N ก่อนละกันนะครับ นี่คือใบ N ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับใบ N โอ้เรียงมาเลยนะครับ อันนี้มีการเรียงให้เลยนะครับดูสินี่เห็นไหม นี่นะครับโอ้โห เยี่ยมเลยครับ มีการเรียงเลขมาให้ด้วยนะครับนี่ เยี่ยมเลยนะครับ เลขท้าย อันนี้คือเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นชุดหน้านะครับ อีกชุดข้างหน้านะครับ อ่าสลับละ อันนี้น่าจะสลับนะครับ ลุ้นว่าจะมีเจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่านะครับ อันนี้ข้างหน้านะครับอันนี้ข้างหน้า โอเค อืม โอเคครับ อ่ะอันนี้คือการ์ด N นะครับเป็นการ์ด N การ์ดใบ N นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู การ์ดที่อยู่ในซองกันนะครับ ว่าเราจะได้ใบไหนนะครับ มาดูซองแรกครับ ลุ้นพร้อมกันนะครับอ่ะแบบนี้เหมือนกับลุ้นการ์ดปกติเลย โอ้โห นี่เลยครับโบตันนะครับ เป็น double R นะครับสวยครับ ใบต่อไปครับเป็นอะไร อันนี้เป็น R นะครับ นี่เป็น R ผมยังไม่เคยเจอ double R ใบนี้เลยนะครับ นี่เป็นคุราม่านะครับ ใบต่อไปครับ อ่าเป็น R นะครับนี่ โยโกคุราม่านะครับ สวยงามครับ พอดีใบนี้มีคนจองแล้วนะครับ มาดูใบต่อไปครับ ว้าวเก็บไว้ก่อน ขอดูใบนี้ก่อนครับ นี่เป็น R นะครับโบตันเหมือนกันนะครับ สวยเลยนะครับนี่ แล้วก็ใบสุดท้ายใบนี้ครับให้ทายว่าคือใบไหนครับ ใบนี้ก็คือ ใบการต่อสู้นะครับโอ้โห เอส อาร์ นะครับ เป็น เอส อาร์ นะครับแปดสามสวยมากๆครับ สวยนะครับ ลุ้นเองไม่เคยได้เลยครับ ต้องฝากลุ้นครับนี่ สวยไหมครับสวยนะ สวยครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะ โอเค อาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ว้าวสวยงามครับโอเคครับสำหรับการรีวิวกล่องพัสดุนะครับกล่องนี้ นะครับที่ได้จากการฝากให้หลานนะครับ ลุ้นที่ต่างจังหวัดให้เราก็ได้ เอส อาร์ นะครับการ์ดทองหนึ่งใบนะครับแล้วก็ที่เหลืออีกสี่ใบนั้นเป็น เป็น R และ Double R นะครับลุ้นกันต่อไปนะครับว่าผมจะได้ เอส เอส อาร์ ใบต่อไปใบที่สองหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ